สวัสดีครั้งครับอีกครั้งครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านครับ ชวนคิดชวนคุย วันนี้นะครับ วันจันทร์ที่ 29 เดือนกันยายนพุทธศักราช 2557 นะครับ ประเด็นที่ต้องการจะชวนคิดชวนคุย เป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่งนะครับ เกี่ยวกับสถาบันกษัตริย์ไทย แล้วมีข้อกล่าวหา ว่า ราชวงศ์จักรีนะครับตระกูลมหิดล ตั้งแต่สมเด็จย่า กษัตริย์ภูมิพลราชินีแล้วก็รัชทายาททั้งหลายเนี่ย รวมแม้กระทั่งลูกสะใภ้นะครับ มีส่วนเกี่ยวข้อง ใน การค้ายาเสพติดครับ แล้วก็รวมไปถึงนักการเมืองตำรวจทหารหลายคนหลายท่านนะครับ ผมเองนะครับไม่ได้ศึกษาเรื่องนี้อย่างลึกซึ้ง นะครับ แต่ว่าก็รับทราบด้วยความไม่สบายใจ แล้วจริงๆเรื่องนี้มันจะสาวลึกไปถึงไหนอย่างไรนั้นนะครับก็ผมได้ฟังข่าวสารมาพอสมควรครับนักการเมืองหลายท่านที่มีชื่อเกี่ยวข้อง นะครับแต่เนื่องจากว่าตัวเองเป็นเพียงคนรับข้อมูล นะครับไม่ใช่เป็นคนเสาะหาข้อมูลหรือว่าสัมผัสกับแหล่งข้อมูลโดยตรง นะครับแต่สงสัยมาตลอด แล้ววันนี้บังเอิญว่ามีพี่ชายท่านหนึ่งได้ส่งลิงก์มาให้นะครับ เป็น ลิงก์ที่เปิดเส้นทางค้ายาเสพติดของกษัตริย์ภูมิพล แล้วก็ทั้งครอบครัวนั่นแหละครับบทความนี้เขียนโดยนะครับออกยาเพชรบุรี ก็เลยคิดว่าจะต้องนำมานะครับ ท่านผู้เกี่ยวข้องนะครับ ท่านมีหน้าที่ที่ต้องชี้แจงให้กับสังคมไม่ใช่สังคมไทยอย่างเดียวชาวโลกด้วยนะครับถ้าเกิดมันมีหลักฐานเนี่ยนะครับท่านก็คงจะสมควรจะต้องออกมาแก้ตัวนะครับ หรือว่าอธิบายให้กับสังคม <laughs> นะครับ ส่วน เรื่องจะเป็นจริงหรือไม่นะครับผมจะนำเสนอเพื่อเป็นบันทึกประวัติศาสตร์ไว้ว่า ในยุคของพวกเรานั้นที่มีกษัตริย์ภูมิพลที่คนบอกว่าดีเด่นทุกด้าน เป็นนักพัฒนาเป็นผู้ใสบริสุทธิ์เป็นธรรมราชาเป็นประดุจผู้มีบุญมีศักย์ใหญ่มาโปรดประเทศประเทศไทยขาดไม่ได้นั้น นะครับได้มีผู้ตั้งข้อกล่าวหาแล้วนำหลักฐานนะครับ แล้วก็ข้อมูล นะมันมาแปะไว้บนเว็บเรียบร้อยแล้ว นะครับ เว็บไซต์นี้ชื่อ รัฐลานานะครับ .blogspot.com รัฐก็ RAT นะครับลานาก็ LANNA นะครับ ผมจะนำเสนอข้อมูลอย่างที่เป็นนะครับอาจจะแบ่งเป็นตอนๆหรือเปล่าไม่ทราบเพราะมันดูจะยาวนะครับเพื่อให้ มันนะไม่ น่าเบื่อเกินไปหรือมีข้อมูลเยอะเกินไปจะตัดเป็นส่วนๆกันแล้วกันแต่ว่าอยากให้พี่น้องไปพิจารณานะครับเป็นข้อมูล ประกอบนะครับแต่พี่น้องจะต้องไปประเมินก่อนว่าจริงไม่จริงแค่ไหนอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนแรกเลยนะครับ นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ นะครับมีรูปนะฝิ่นนี่สมัยผมเป็นนักศึกษานะครับ แถวทางเหนือเนี่ยก็ได้ไปเห็นไร่ฝิ่นกับหูกับตานะครับ เพราะว่าไปออกค่ายนะครับ ก็ทั้งที่เชียงใหม่แล้วก็เชียงรายก็ได้เห็นลำปางก็มีนะครับ นี่เป็นสัญลักษณ์ของเฮโรอีนตราสิงโตคู่นะครับ นี่เขาถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่เชื่อกันว่านะครับผลิตแถวนี้แหละบ้านเรานี่แหละสปอนเซอร์โดย นะครับทีมงานสำคัญของลุงสมชายป้าสมจิต มีคนสงสัยครับว่าทำไมลุงสมชายกับป้าสมจิตที่จริงหมายถึงกษัตริย์ภูมิพลกับพระราชินีเนี่ย ต้องค้ายาเสพติดผมไม่นี่นะครับเพราะคนอ่านเนี่ย ทราบอยู่แล้วนะครับผมเอาเป็นว่าผมตีความตามความเข้าใจของผู้อ่านก็แล้วกันนะครับ ทำไมถึงต้องค้าล่ะครับ เมื่อพูดถึงการค้ายาเสพติดหลายคนคงจะสงสัยว่ามันจะไปเกี่ยวกับกษัตริย์ภูมิพลได้ยังไง เพราะกษัตริย์ภูมิพลเนี่ยมีสถานะสูงส่งรวมทั้งได้สร้างภาพให้ตัวเองจนเป็นพ่อหลวงของปวงชนชาวไทย จนทำให้คนไทยจำนวนมากลุ่มหลงอย่างบ้าคลั่งด้วยแล้ว จึงทำให้หลายคนไม่อยากจะเชื่อว่ากษัตริย์ภูมิพลค้ายาเสพติด และความร่ำรวยของกษัตริย์ภูมิพลในปัจจุบัน ได้ทำให้นิตยสาร Forbes จัดลำดับว่าภูมิพลเป็นกษัตริย์ที่รวยที่สุดในโลก ผมเติมให้หน่อยว่าในบรรดากษัตริย์นะครับ ในบรรดากษัตริย์ทั่วโลกแต่สิ่งหนึ่งที่หลายท่านลืมไปคือวงตระกูลของภูมิพลไม่ใช่ร่ำรวยมหาศาลมาก่อน จึงทำให้สงสัยว่ากษัตริย์ภูมิพลสร้างตัวเองมาได้อย่างไร เพื่อความเข้าใจผู้เขียนจะขอย้อนความเป็นมาทางประวัติศาสตร์อย่างคร่าวๆว่าทำไมกษัตริย์ภูมิพลจึงจำเป็นต้องค้ายาเสพติด โดยขอเล่าย้อนกลับไปสมัยรัชกาลที่ 5 ที่เมียต่างอิจฉาริษยาแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นกัน ระหว่างสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาและสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี พอลูกของสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาคือสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิรุณหิตตาย ลูกของสมเด็จพระนางเจ้าสาวภาผ่องศรี ซึ่งก็คือเจ้าฟ้ามหาวชิราวุธจึงได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์รัชกาลที่ 6 แทน เมื่อเป็นดังนี้จึงทำให้ เจ้าสายสาวภาผ่องศรีมีอำนาจในราชสำนักทำให้เจ้าสายสว่างวัฒนาตกต่ำ พระอัยยิกาสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนาจึงพยายามผลักดันให้ลูกหลานของตัวเองคือสมเด็จพระมหิดลธราธิเบศรอดุลยเดชวิกรมซึ่งก็คือนั่นแหละครับ สายของ กษัตริย์องค์ปัจจุบันเนี่ยพาหลานซึ่งก็คือรัชกาลที่ 8 ที่ 9 เนี่ยไปอยู่เสียที่เมืองนอก พูดกันตรงๆก็คือกลัวภัยอันจะเกิดจากเจ้าสายเสาวภาผ่องศรีและรัชกาลที่ 6 นั่นเอง เมื่อเหตุการณ์ผันแปร ต่อมาเมื่อรัชกาลที่ 7 สละราชสมบัติ คณะราษฎรที่ทำการเปลี่ยนแปลงการปกครองในปี 2475 จึงเสนอให้เจ้าสายสว่างวัฒนา คือพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดลที่ไปเรียนอยู่ต่างประเทศให้กลับมาเป็นกษัตริย์รัชกาลที่ 8 โดยคณะราษฎรและท่านปรีดีพนมยงค์เห็นว่าพระองค์เจ้าอนันทมหิดลยังเป็นเด็ก และคิดว่าเจ้าสายสว่างวัฒนาไม่มีอิทธิพลในราชสำนักแล้ว คงจะควบคุมให้เป็นกษัตริย์อยู่ภายใต้รัฐธรรมนูญได้ไม่ยาก และคณะราษฎรก็คิดถูก เพราะพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 ก็มีแนวคิดที่ต้องการจะเป็นกษัตริย์ที่อยู่ใต้รัฐธรรมนูญ แต่ใครจะไปนึกล่ะว่าพระอนุชาภูมิพลที่มีความริษยาอยากเป็นกษัตริย์เสียเอง ได้ลั่นไกสังหารพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 8 บนแท่นพระบรรทม ภายในพระบรมมหาราชวัง ในเช้าของวันที่ 9 มิถุนายน 2489 เมื่อเป็นเช่นนี้จึงทำให้กษัตริย์ภูมิพลมีความจำเป็นที่จะต้องเร่งสร้างฐานอำนาจและบารมี เผื่อเอาไว้ เพื่อจะปกป้องความผิดของตัวเอง บวกกับความต้องการของพวกเชื้อสายราชวงศ์ที่ต้องการชิงอำนาจคืนจากคณะราษฎร ทำให้พวกราชวงศ์ต่างพร้อมใจกันปกป้องพระอนุชาภูมิพล และสนับสนุนให้เป็นกษัตริย์องค์ต่อไป โดยโยนความผิดไปให้นายชิดนายบุตรนายเฉลียวว่าเป็นผู้ร่วมฆ่ารัชกาลที่ 8 แต่ในเวลาเดียวนั้นแต่เวลาในขณะนั้น ครอบครัวของภูมิพลได้ไปอยู่ต่างประเทศเสียนานทำให้อำนาจและบารมีรวมทั้งเงินทองก็ยังมีอยู่น้อย โดยธรรมชาติพวกเจ้าก็ทำมาค้าขายไม่เป็นอยู่แล้ว ดังนั้นการที่จะหาเงินมาสร้างฐานอำนาจและบารมีจึงไม่ใช่เรื่องง่าย จึงทำให้ณเวลานั้น การค้ายาเสพติดเป็นทางเลือกเดียวที่พระชนนีศรีสังวาลและกษัตริย์ภูมิพลเห็นว่าจะสามารถหาเงินมาได้อย่างง่ายดาย และโดยบังเอิญว่าหลังจากที่สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรมซึ่งเป็นพ่อของรัชกาลที่ 8 และ 9 ตายนั้น สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาลได้มีผัวใหม่ชาวสวิตเซอร์แลนด์และได้มาดูแลเป็นพ่อเลี้ยงภูมิพล และผัวใหม่คนนี้มีบริษัทอยู่ในสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งต่อมาก็เป็นบริษัทที่ค้าขายมอร์ฟีนโดยส่งให้กับโรงพยาบาลต่างๆในสหรัฐและอีกหลายประเทศ และนี่คือปฐมบทในการเริ่มต้นค้ายาเสพติดของกษัตริย์ภูมิพล และครอบครัว แต่ก่อนที่จะรู้ว่ากษัตริย์ครอบครัวกษัตริย์ภูมิพลค้าขายยาเสพติดกันอย่างไร ผู้เขียนขออธิบายแหล่งที่มาของยาเสพติดทั้งในและนอกประเทศดังต่อไปนี้ แหล่งที่มาของยาเสพติด ยาเสพติดที่ดีที่สุดของโลกถูกผลิตในรัฐฉานของพม่าที่มีชายแดนติดกับมณฑลยูนานของจีน พวกนี้ก็คือพวกว้าแดงโดยใช้เมืองยอนเป็นแหล่งผลิต โดยพื้นที่นี้เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์เหมาะกับการปลูกฝิ่น โดยพวกปลูกฝิ่นจะเรียกตัวเองว่าเป็นพวกโกกั้งหรือเจิ้งคัง เป็นพวกชาวจีนที่อพยพมาตั้งถิ่นฐาน คำว่าโกกั้งมีความหมายว่าเป็นดินแดนที่มี9ดอยหรือมีดอย9ยอดมีแม่น้ำทิงหล่อเลี้ยง มีหลายชนเผ่าอาศัยอยู่ ชาวโกกั้งประกอบด้วยคนจีนลีซอละยูหรือมูเซอร์ปะหล่องอีก้อ อาขาอาหนีอยู่ที่เมืองลาและไต ต่อมาหลังสงครามโลกครั้งที่สองเมื่อพรรคก๊กมินตั๋งที่นำโดยจอมพลเจียงไคเชกได้พ่ายแพ้ต่อพรรคคอมมิวนิสต์จีนที่นำโดยประธานเหมาเจ๋อตุง จึงได้ถอยทัพไปตั้งรัฐบาลใหม่ยังเกาะฟาโมซา ซึ่งก็คือประเทศไต้หวันปัจจุบัน โดยการถอยร่นนั้นเจียงไคเชกได้วางกำลังของตนเองไว้ที่มณฑลยูนาน2กองทัพด้วยกัน คือกองทัพที่8และกองทัพที่26ซึ่งแต่ละกองทัพประกอบด้วย2กองพลโดยที่กองพล 93 เป็นหน่วยหนึ่งที่ขึ้นตรงต่อกองทัพที่ 26 ทำหน้าที่ดูแลพื้นที่ดังกล่าวไว้เพื่อป้องกันไม่ให้กองกำลังของอีกฝ่ายไล่ตามกองกำลังที่เคลื่อนย้ายไปยังเกาะฟาโมซาได้ทัน ในเวลาต่อมากองทัพที่ 8 และกองทัพที่ 26 ก็ถูกกองทัพของฝ่ายคอมมิวนิสต์ตีแตกพ่ายและถอยมายังพื้นที่พม่าตอนใกล้พรมแดนมณฑลยูนานของจีน กองทัพที่ 26 ได้ถูกกองกำลังของจีนคอมมิวนิสต์ ตีแตกพ่ายอีกครั้งและได้ถอยร่นไปยังลาวและเวียดนาม อีกส่วนก็จะถอยเข้ามายังรัฐฉานของประเทศพม่าผ่านทางรัฐฉานด้านเมืองเชียงตุง แล้วผ่านมาทางขี้เหล็กของมาทางท่าขี้เหล็กเข้าใจว่านะครับของประเทศไทย โดยมีกองกำลังนับหมื่นคน จำนวนทหารที่อยู่ในส่วนนี้ส่วนใหญ่แล้วเป็นกำลังพลที่มาจากหน่วยกองพล 93 ในปี 2504 รัฐบาลพม่าดำเนินการปราบปรามกองกำลังทหารจีนพลัดถิ่นเหล่านี้อย่างจริงจัง ทำให้กองกำลังของนายพลหลี่หมีพ่ายแพ้ และกองทัพที่ 1 2 และ 4 จำนวน 4,349 คนได้ถูกส่งตัวไปไต้หวันคงเหลือแต่กองทัพที่ 3 ของนายพลหลี่เหวินฝาน และกองทัพที่ 5 ของนายพลต้วนซีเหวินที่ไม่ต้องการกลับไปไต้หวัน และได้นำกำลังอพยพหนีการกวาดล้างของพม่า เข้าสู่ภาคเหนือของประเทศไทย โดยไต้หวันประกาศจะไม่สนับสนุนช่วยเหลือกองกำลังที่ตกค้างเหล่านี้อีก ในที่สุดกองกำลังที่ 3 ก็มาถึงอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ และกองทัพที่ 5 มาปักหลักอยู่ที่ดอยแม่สลองอำเภอแม่จันจังหวัดเชียงราย นี่เป็นภาพของนายพลต้วนซีเหวินนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่เข้าไปพบกับนี่เชื่อกันว่านะครับ กษัตริย์ภูมิพลครับ มอบอะไรกันหรือยังไงไม่ทราบนะครับมีการยื่นอะไรบางอย่างนะครับ ผมอธิบายภาพตามที่เห็นนะครับ ต่อมาสหรัฐอเมริกาเกิดความวิตกกังวลต่อสถานการณ์การแพร่กระจายของคอมมิวนิสต์นี่เข้าใจว่าถ้าเป็นการอ่านนะครับหลักแบบไทยเขาบอกอ่านคอมมิวนิสต์นะครับแต่ว่าผมรู้สึกมันผิดหลักผิดเกณฑ์ผิดความรู้สึกนะ เอาแบบสากลแล้วกันในเมื่อเป็นคำทับศัพท์นะครับคอมมิวนิสต์นะครับ ด้วยเหตุนี้จึงทำให้มีการสร้างแนวยับยั้งคอมมิวนิสต์จากทิเบตถึงประเทศไทย สหรัฐจึงได้สนับสนุนกลุ่มทหารเหล่านี้รวมทั้งยังขอความร่วมมือกับรัฐบาลไทยให้สนับสนุนด้วย เมื่อเป็นดังนั้นจึงทำให้กองพล 93 ของเจียงไคเชกตกค้างอยู่ในประเทศไทยประมาณ 30,000 คนในหมู่บ้านของกองกำลังทหารจีนคณะชาติที่ตกค้างนั้นมีการตั้งโรงเรียนการสอนภาษาจีนที่ดอยแม่สลอง ต่อมากองบัญชาการทหารสูงสุดของไทยได้เสนอให้สัญชาติไทยแก่บุคคลเหล่านี้ โดยที่คณะรัฐมนตรีมีมติในวันที่ 30 พฤษภาคม 2521 โดยจัดตั้งคณะกรรมการขึ้นเพื่อพิจารณาให้สัญชาติแก่อดีตทหารจีนคณะชาติ ทั้งนี้รัฐบาลไทยในปี 2527 ได้ให้กระทรวงมหาดไทยเป็นหน่วยงานหลักในการแบ่งแปลงสัญชาติ แทน กองบัญชาการทหารสูงสุดที่เป็นหน่วยงานหลัก ซึ่งพื้นที่บางส่วนเช่นบ้านเปียงหลวง บ้านถ้ำงอบ อยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ พื้นที่บนดอยแม่สลองบ้านแม่แอบบ้านผาตั้งจังหวัดเชียงราย ส่วนที่บ้านหัวลางและบ้านนาป่าแปกจังหวัดแม่ฮ่องสอน กลายเป็นหมู่บ้านที่อยู่อาศัยของอดีตกองทหารจีนคณะชาติหรือกองพล 93 และจีนห่ออพยพในปัจจุบัน เมื่อกองพล 93 ได้เข้ามาอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมกับการปลูกฝิ่นและอาศัยที่เป็นคนจีนด้วยกันจึงได้ประสานงานกับกลุ่มโกกั้งที่อยู่ในรัฐฉานหรือที่เรียกว่ารัฐว้าของพม่าโดยที่ทหารเหล่านี้ยังไม่มีอาชีพอื่นใดจึงทำให้กองพล 93 ดำรงชีพโดยการรับจ้างลำเลียงฝิ่น การตั้งด่านภาษีเถื่อนและการค้าอาวุธสงครามณเวลาในขณะนั้นกองพล 93 ได้มีการประสานงานกับรัฐบาลและทหารไทยที่ทางรัฐบาลอเมริกาสนับสนุนให้ต่อต้านคอมมิวนิสต์ กษัตริย์ภูมิพลเห็นช่องทาง เมื่อเป็นดังนี้ ทำให้กษัตริย์ภูมิพลเห็นช่องทางในการหาเงินเพื่อสร้างฐานอำนาจให้กับราชวงศ์ซึ่งกำลังอ่อนไหวอยู่ในขณะนั้น จึงได้ร่วมมือกับทหารไทยและพวกกองพล 93 รวมทั้งพวกโกกั้งเพื่อค้าฝิ่น โดยในครั้งนั้นกลุ่มโกกั้งที่ได้วางแผนร่วมมือกับภูมิพลได้ส่งนายจิมมี่หยางให้มาสร้างโรงแรมขึ้นในจังหวัดเชียงใหม่ ในปี 2512 ชื่อโรงแรมรินคำ โดยนายจิมมี่หยางเป็นผู้บริหารเองและประสานงานกับโรงพยาบาลแมคคอมิกเชียงใหม่ที่มีอเมริกาให้การสนับสนุน โดยสถานที่ทั้งสองแห่งนี้ ในขณะนั้นได้ถูกใช้เป็นศูนย์กลางในการติดต่อการค้ายาเสพติดในภาคเหนือ โดยภูมิพลก็ได้สร้างศูนย์สงเคราะห์ชาวเขาขึ้นมาเพื่อประสานงานกับสองศูนย์กลางนี้ และนี่ คือที่มาของเส้นทางยาเสพติดโกกั้งสู่ประเทศไทย มาริวัวปา4เส้นทาง โดยใช้เส้นทาง ใช้โครงการหลวงและการปลูกพืชอื่นทดแทนฝิ่นมาบังหน้า ในภาพนะครับโรงแรมอมริรินคำนะครับเปลี่ยนชื่อเป็นนะครับ โรงแรมรินคำในเครืออมรินะครับซึ่งอมรีนี่ก็เป็นเครือที่ใหญ่พอสมควรนะครับ โรงพยาบาลแมคคอมิกนะครับเป็นโรงพยาบาลเก่าแก่ของเชียงใหม่ นี่นะครับนี่เป็นศูนย์สงเคราะห์ชาวเขานะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นตัวที่ อยู่ในมหาวิทยาลัยเชียงใหม่อันนั้นไม่น่าจะใช่นะครับเดี๋ยว ผมจำไม่ได้ซะแล้วล่ะนะครับแต่อยู่ที่เชียงใหม่นะครับ เป็น Agro Tourism นะครับก็บังหน้าไป เดี๋ยวนะครับตอนต่อไปเราจะมาดูเรื่องเส้นทางยาเสพติดนะครับ ก็สรุปว่า โดยรวมเนี่ยนะครับให้ผมสรุปให้พี่น้องตอนท้ายนะครับ คนสงสัยว่าทำไมกษัตริย์ภูมิพลนี่ก็เลิศหรูร่ำรวยเป็นอันดับหนึ่งนี่นะ ทำไมต้องมาค้ายาเสพติดด้วยนะครับ ก็ปรากฏว่าคำตอบสั้นๆก็คือว่าก่อนจะขึ้นมาเนี่ยสายของ นะตระกูลทางฝั่งมหิดลเนี่ย นะครับไม่ได้มีอำนาจมาก่อนนะครับ ก็ที่ขึ้นมาสู่อำนาจได้เพราะว่าตอนนั้นอำนาจในวังมันไม่มีละ แล้วการที่จะเอาคนขึ้นมาเป็นยุวกษัตริย์นั้นจะได้คุมง่าย ก็เลยไปดึงตระกูลนี้มานะครับแต่พอดึงเข้ามาปุ๊บเนี่ยนะครับ ตระกูลนี้เองก็จำเป็นจะต้อง คุ้มครองตัวเองป้องกันตัวเองเพราะภัยจากคอมมิวนิสต์ก็รุนแรงนะครับแล้วก็ที่จริงก็คือเรื่องทรัพย์สินนี่มันก็นะครับยังไงก็แล้วแต่มนุษย์เราก็คงอยากจะได้อยากเป็นอยากมีแหละนะครับ แล้วค่าใช้จ่ายต่างๆในวังนี่ก็นะครับเราก็ดูนะครับยิ่งอยู่นานเข้านานเข้ามีลูก 5-6 คนนะครับ นะแล้วก็บังเอิญที่สำคัญที่สุดก็คือว่า ฝั่งผู้หญิงนะครับฝั่งสมเด็จย่านั้นไปมีสามีเป็นชาวสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งบังเอิญอยู่ในธุรกิจเรื่องจัดทำฝิ่นให้กับโรงพยาบาลอยู่แล้วเป็นธุรกิจใหญ่โตนะครับเพราะนั้นเนี่ยโอกาสมันย่อมความคิดมันเริ่มจากตรงนั้น เอาละเท็จจริงประการใดพี่น้องไปพิจารณา แล้วบวกกับว่าในชายแดนของไทยนั้นเป็นสิ่งที่พวกที่มาจากนะครับ พวกเจียงไคเชกนะครับ รัฐบาลคณะชาตินะจีนคณะชาติได้แตกทัพมาก็เลยมาอยู่ตามตะเข็บชายแดนแล้วก็รัฐต่างๆที่ใกล้กับประเทศไทยซึ่งมันปลูกฝิ่นได้พวกนี้ไม่มีอาชีพก็เลยปลูกกันแล้วก็บังเอิญมาสานกันมารู้จักกันนะครับแล้วมีอเมริกาเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับพยายามจะมาต่อต้านคอมมิวนิสต์แต่ว่าในที่สุดแล้วจะเป็นอย่างไรนั้น นะครับคงต้องไปดูกันต่อนะครับ ความสัมพันธ์ของกลุ่มต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับมีคนเกี่ยวข้องจำนวนมากมาย เอาเป็นว่าผมจะยกไปเป็นตอน2ก็แล้วกันนะครับตอนนี้ประมาณ18นาที19นาที ไม่อยากจะให้เกินนี้นะครับให้พี่น้องติดตามไปทีละตอนทีละตอนนะครับมีคงประมาณไม่เกิน 4-5 ตอนนะครับ นะเส้นทางยาเสพติดเราจะได้เข้าใจว่ามันทำได้อย่างไรแล้วก็ นะครับ นะเคลื่อนย้ายได้อย่างไรมีใครเข้ามาเกี่ยวข้องบ้างนะครับ เวลานะครับนี่ถ้านับกันตั้งแต่ปี 2521 นู้นนะครับตั้งโรงแรมอมฤตรินคำแถวนั้นโรงแรมรินคำ ก็แปลว่าการริเริ่มนะครับค้าขายน่าจะเริ่มก่อนต้น นะก่อนหน้านั้นมาแล้ว ก็คงจะทำกันมาอย่างน้อยนะครับ 35-40 ปีไปแล้วเพราะนั้นประสบการณ์นะครับถ้า ทำกันมาขนาดนั้นวันนี้ก็คง ฝังรากลึก สยายเครือข่ายออกไปนะครับอย่างเต็ม เอาคงจะไม่ใช่แค่แผ่นดินไทยนะครับเต็มย่านนี้นะครับแล้วก็คงจะมีเครือข่ายสานกันทั่วโลกนะครับเรามาดูกันในตอนที่2นะครับ โอเคครับ